สวัสดีครับ ในตอนที่แล้ว ยิ้มยาวยั่งยืน ในตอนแรกเราคุยกันถึง หลีกห่างพลังลบ ในตอนที่สองนี้ อยู่ในหัวข้อที่ว่าคบหาพลังบวก พลังบวกคือปัจจัยใดๆก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สถานที่เรื่องราวบุคคล กิจกรรมต่างๆ ที่คุณสัมผัสแล้วมันเติมพลังให้กับคุณ คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา คุณรู้สึกมีพลัง คุณอยากก้าวออกมาทำสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง กับคนที่คุณรัก กับคนรอบข้างและสังคมภายนอก นั่นคือพลังบวกที่อยากให้พวกเรามาคบหา พลังบวกที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เราควรระลึกถึงคือพลังบวกภายในจิตใจเราเอง เมื่อไหร่ที่เราระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน ทำสิ่งต่างๆที่เราตั้งใจไว้อย่างเต็มกำลังอย่างมีความสุขสงบ นั่นคือพลังบวกที่แท้จริง ส่วนหนึ่งที่คุณได้เติมเต็มให้กับชีวิตของคุณเอง นอกจากนั้นพลังบวกคุณยังสามารถหาได้จากผู้ที่แบ่งปันสิ่งดีงามให้กับคุณ ไม่ว่าจะในทางสื่อออนไลน์ สื่อโทรทัศน์ ที่สำคัญที่สุดคือการกระทำทั้งจากภายนอกและภายในตัวคุณเอง ที่คุณเห็นอยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกื้อกูล มันเป็นสิ่งที่เติมเต็มพลังใจของคุณ ให้มีแรงที่จะก้าวออกไปทำสิ่งต่างๆที่คุณต้องการจะทำที่มันทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง คุณลองนึกดูนะครับ ว่าอะไรที่เป็นความสามารถพิเศษของคุณ อะไรที่เป็นสิ่งที่เติมพลังให้คุณอยากก้าวไปทำสิ่งต่างๆ คุณอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อใคร ถ้าคุณเลือกได้โดยไม่มีข้อจำกัด คุณอยากทำอะไร มากที่สุดในชีวิตของคุณในขณะนี้ แล้วค่อยๆตามฝันของคุณไปทุกๆวัน นั่นแหละครับคือพลังบวกที่ลึกซึ้งที่แท้จริง แล้วเมื่อคุณประกอบรวบรวมจิ๊กซอว์เหล่านี้ เข้ามาเป็นหนึ่งแล้ว ในทุกๆขณะที่คุณเคลื่อนตัวไป ไม่ว่าจะด้วยความคิดคำพูดและการกระทำ นั่นคือการเติมพลังบวก ที่ยั่งยืนให้คุณยิ้มได้ยาวนาน ยั่งยืน และขอส่งความรักความปรารถนาดีให้พวกเรามีความสุข อยู่ในทุกๆปัจจุบันขณะครับ สวัสดีครับ